วันนี้นะคะทำขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ ไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านสูตรไม่เหนียวนะคะ เป็นไก่สดๆเลยค่ะ ล้างไก่ให้สะอาดนะคะ เคียมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือกระชายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ ไว้ผัดรวมกันเลย เราก็จะมาเตรียมเครื่องอะไรให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำทีเดียวกันเลยค่ะ ล้างให้สะอาดทุกอย่างเลยนะคะ เตรียมหั่นหั่นหั่นไว้แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปผัดรวมกัน อันนี้กินกันสองคนนะคะ แม่ก็ไม่อยู่พ่อก็ไม่อยู่แล้วลูกก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ ลูกไปฝึกงานจ้า ทำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาล้างผักนะคะ ผักล้างผักรอค่ะ เตรียมผัดเลยค่ะ เทกะทิลงไปนะคะ ให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงเสร็จแล้วเราก็คั่วให้หอม คั่วให้หอมสักทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เราก็ใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปคั่วแล้วก็เครื่องแกงนะคะ ลงไปคั่วเลย คั่วให้เข้ากันนะคะ พอสุกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะใส่กะทินะคะ กะทิใช้แค่ครึ่งโลพอค่ะ ครึ่งโลนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เพราะว่ากินกันแค่สองคนนะคะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็นี่ก็หัวหอมนะคะ หัวหอมนี่ขาดไม่ได้เลย ใส่กะทิลงไปเสร็จแล้ว ใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องไปคนนะคะ เดี๋ยวน้ำน้องก็จะเดือดเอง พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสนะคะเราปรุงรสตามใจชอบเลยกินอยากกินรสไหนปรุงได้เลย อื้อหือหอมมากเลยค่ะ หอมทั่วบ้านเลย เมื่อก่อนปูก็ทำขนมจีนไม่เก่งนะคะ น้ำยาขนมจีนปูทำไม่เก่งเลย แต่พอทำบ่อยๆเข้า เออ เข้าท่าดีแฮะ นี่นางเอยังบอกว่าอร่อยเลยค่ะ นี่นางเอถ้าอะไรไม่อร่อยก็คือไม่กินเลยนะคะ ไม่ต้องบังคับเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มาหั่นผักรอค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้ที่เราล้างไว้แล้ว เราก็มาเกียมรอน้ำยาสุกนะคะ เดือดแล้ว เติมลูกโดดลงไปหน่อย สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมจะรับประทานแล้วนะคะ อื้อหือพูดเพราะมากเลยรับประทาน เช็คหน่อยว่าเป็นยังไงข้นๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเกียมเส้นเกียมอะไรมารอได้เลย ตักราดไปเลยจ้า ปูนี่กินไปสองถ้วยนะคะ เพราะว่าชอบมากเลย พอนึกอยากกินก็เลยเออ จัดเลยจ้าสองถ้วยจ้า ให้หายอยากไปเลย มากินด้วยกันจ้าทุกคน ไก่เน้นๆเลย มองดูน้ำยาเหมือนจะเผ็ดใช่ไหมคะ ก็เผ็ดแต่แหละ <laughs> ถ้าไม่เผ็ดมันก็จะกินไม่ได้นะคะ เพราะเราชอบกินเผ็ดจ้า เยี่ยมมากเลย